สวัสดีค่ะ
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 ต้อนรับเข้าสู่ห้องข่าวเล่าเรื่องเช้าค่ะวันนี้เราพบกันในเช้าวันอังคารที่ สามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ กับเราสี่สาวรายงานตัวค่ะอรุโณทัยศิริบุตรค่ะ
กุลธิดาชวนกุลค่ะ
ชุติมากุมันค่ะ
นิชนันแจ่มดวงค่ะ
Come back ค่ะกลับมาเป็นที่เรียบร้อยนะคะสำหรับพี่ใหญ่แห่งบูรพาพยัคฆ์ผู้ที่พังงาดแล้วก็เป็นเหมือนร่มโพของน้องๆ
อืม ค่ะ
ตอนนี้นี่โอ้โห
สู้ไปม
สู้ไปเยอะ
สู้ไปเยอะนะคะนักข่าวทุกสำนักรายงานเหมือนกันหมดเลยว่ามาด้วยอาการที่อิดโรยแล้วก็ใบหน้าที่ซีดเซียวที่ฉันเห็นแล้วก็
าก อืม อืม
รู้สึกเห็นใจเหมือนกันนะคะ
เห็นรูปตอนแรกสารภาพเลยว่าแต่งรูปหรือเปล่า
อืม
ผิดรูปผิดทรงไปเยอะเลย แต่ปรากฏว่ารูปจริงๆ
ค่ะ นะเดี๋ยวเราได้ดูกันนะคะสำหรับการกลับมาทำงานอีกครั้งหนึ่งแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวขอพักอีกสิบวันแล้วเดี๋ยวจะกลับมากระฉับกระเฉงวันนี้จะเข้าประชุมครม.อยู่นะคะส่วนอีกคนนึงโกรธมากเลยไม่ได้ถามนักการเมืองตอบทำไมถามประชาชนนะคะดิฉันก็งงอยู่ว่าไหนบอกว่าตอนนี้ไม่มีนักการเมืองเอาแล้วที่เขาพูดในฐานะ อ่ะก็ถูกมองเป็นนักการเมืองนะคะและที่น่าสนใจมากที่สุดโซเชียลมีการทำโพล
เออ
ถ้าไม่มีคนในตระกูลชินวัตรจะเลือกใครเป็นนายกรัฐมนตรี
นี่
เขามีแป๊บเดียวค่ะมีคนเข้าไปโหวตเยอะมาก
อืม
อันดับหนึ่งไม่เลือกใครเลย เก้าหมื่น กว่าคน
เออ
อันดับสองเลือกนายอภิสิทธิ์
อืม
อันดับสามนายสุเทพเทือกสุบรรณอันดับสี่นายประยุทธ์จันทร์โอชาอ๋อพลเอกประยุทธ์
พลเอกประยุทธ์
พลเอกประยุทธ์เห็นเกษียณแล้ว
พลเอกประยุทธ์นี่ คือคะแนนนี่ก็ไล่เรียงกันมาเลยนะ แต่ละลำดับเนี่ยเก้าหมื่นห้าหมื่น
อยู่อันดับสี่
สี่หมื่น พลเอกประยุทธ์ได้หมื่นกว่า
หมื่นกว่า
หมื่นกว่า
จากหลักแสน
ค่ะ
โถไม่เป็นไรคนให้กำลังใจเยอะแยะอยู่นะคะส่วนอีกหนึ่งเรื่องน่าสนใจอย่างยิ่งหลังจากที่ปู่พิชัยออกมาพูดเมื่อวาน
อืม
บอกพรรคการเมืองควรที่จะจับมือกัน
อืม
เพื่อที่จะเอาชนะ
พรรคทหาร
พรรคทหาร ตอนนี้เพื่อไทยเริ่มเห็นด้วยแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาดูค่ะพาดหัวหน้าหนึ่งวันนี้มีอะไรที่น่าสนใจบ้างค่ะ
เริ่มต้นกันที่ไทยรัฐกันก่อนเลยนะคะ เช้านี้ประเด็นพาดหัวตัวไม้เป็นกรณีเรื่องของระเบิดนะคะ ยังคงต้องตามกันอยู่ค่ะ จากทิปชี้ตัวละครคดีระเบิด ตรงตามผบทบระบุศรีวราว่าหลักฐานไม่พอต่อให้เดินมาสารภาพผิด ก็ยังไม่กล้าจับกุมกันเลย เออ นี่ขนาดนั้นเลย
ศิวราบอกคดีคืบแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอง
อื
แต่ผบตรนี่บอกว่ารู้แล้ว
ม ตรงตามผบทบระบุเลยนะคะ ถัดมาค่ะ ขอไปที่มุมบนขวาก่อนนะคะ จัดพิมพ์บทกวีเก้าคนดังเป็นของที่ระลึกผู้ร่วมงานถวายพระเพลิงนะคะตามมาด้วยด้านซ้ายค่ะต้นสำโรงโค่นทับโบสถ์วัดเก่าพังนายกไปตรวจแผนระบายน้ำแก้ท่วมซ้ำซากนะคะ ก็มีภาพประกอบด้วยใช้ชื่อว่าเช็คความพร้อมนะคะเป็นภาพของพลเอกประยุทธ์ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมการปฏิบัติงานแก้ไขปัญหาน้ำท่วมนั่นเองนะคะ นอ จะชูทำไมทั้งสองมือก็ไม่ทราบนะ
นึกว่าตามหาช้าง
เออถัดมาด้านข้างเช่นกันค่ะจ่าทหารบกแค้นกิ๊กสาวถามจี้ใจดำเข้าทำร้ายถูกแทงสวนดับคารังรักเลยนะคะภาพประกอบด้านบนเลยใช้ชื่อว่ากิกแทงดับนะคะเป็นภาพของเจ้าหน้าที่มูลนิธิปอเต็กตึงเตรียมห่อศพจ่าสิบเอกปรัชญากรนะคะสังกัดกองทัพบกภาพเล็กนั่นเองหลังถูกแฟนเก่าที่หวนคืนกลับมาคบกันอีกใช้มีดแทงหน้าอกซ้ายดับอนาถเพราะผู้ตายไม่พอใจถูกถามถึงครอบครัวเลยจะเข้าทำร้ายเหตุเกิดภายในห้องพักแฟลตที่ข้าราชการศูนย์รักษาความปลอดภัยย่านลาดปลาเค้านะคะ มาตรงกลางค่ะบิ๊กตู่ตอกเจ็บอ่าที่คุณอรุณไทยโปรยไปแล้วนั่นเองไม่ได้ถามนักการเมืองนะคะส่วนประวิตรใช้คำนี้ว่าประวิตรโผล่ยังดูสู้ไปนิดนี่เขามองว่าสู้ไปนิดนะแต่เราดูว่าสู้ไปเยอะเลยทีเดียวประชาธิปัตย์ถึงเวลามาโซยกันเองโซยกันเรื่องอะไรเดี๋ยวมาติดตามนะคะถัดมาอ๋อมีภาพประกอบของพลเอกประวิตรด้วยนะคะใช้ชื่อว่าสู้ไปนิดก็เป็นภาพพลเอกประวิตรกลับเข้าทำงานที่กระทรวงกลาโหมวันแรกหลังพักรักษาตัวอยู่สองสัปดาห์นะคะ ถัดมาค่ะเบนซ์เรซซิ่งนอนคุกไม่ให้ประกันตัวระบุมีการกระทำเป็นภัยร้ายแรงโอ้แพทอุ้มลูกร่ำไห้นะคะภาพประกอบก็อย่างที่เห็นเลยใช้ชื่อว่านอนคุกนะคะถัดมาล่างซ้ายค่ะจับผู้กำกับหนังลวงขยี้สองเยาวชนนะคะผู้ปกครองพาสองเยาวชนหญิงเข้าแจ้งตำรวจดำเนินคดีหนุ่มใหญ่ผู้กำกับภาพยนตร์ตอนแรกดิฉันนึกว่าเป็นแบบผู้กำกับโรงพักไม่ใช่ผู้กำกับหนังเออชื่อเขาก็เก๋นะมนเลิฟทุ่งกุลานี่ภาพประกอบนะคะถัดมาเลยเป็นใช้ชื่อว่าภัยสังคมนะคะตำรวจจับกุมเอกหลวงแสงผู้กำกับภาพยนตร์เรื่องมนเลิฟทุ่งกุลาหลังล่อลวงนางสาวเออายุสิบหกปีกับนางสาวบีอายุสิบห้าปีไปข่มขืนแล้วก็อนาจารนะคะ นี่แม่เขาเล่าให้ฟังว่าแม่ก็ไปด้วยนะ แต่ทีเนี้ยคนแรกขึ้นไปเนี่ยเป็นประจำเดือนก็ให้ลงมาก่อนอีกคนนึงขึ้นไปเนี่ยเชื่อไหมว่าถูกข่มขืนสามครั้ง แต่เด็กไม่กล้าพูดเพราะว่าถูกข่มขู่คือลงมาครั้งแรกลงมาปุ๊บเปลี่ยนชุดขึ้นไปต่อครั้งสองลงมาเปลี่ยนชุดครั้งสามแบบเนี้ยจนสุดท้ายอ่ะแม่เขาไปเค้นว่าเอ๊ะทำไมลูกดูเศร้าๆก็เลยเค้นได้ว่าเนี่ยถูกข่มขืนเนี่ยแหละนะคะแล้วก็เลยพากันไปแจ้งความนี่คือภาพรวมไทยรัฐค่ะ
ข่าวสดในเช้าวันนี้นะคะพาดหัวเป็นกรณีของเบนซ์นะคะสามีของคุณแพทส่งเบนซ์นอนคุกแพทโฮอุ้มลูกหน้าห้องขังนะคะแล้วก็คาดว่าจะได้ประกันตัวแต่ปรากฏศาลไม่ให้ประกันนะคะก็ยื่นไป สามจุดห้า ล้านศาลไม่ให้ประกันปฏิเสธข้อหาค้ายาฟอกเงินดาราสาวโพสต์ ไอ จี ให้กำลังใจนะคะแล้วก็ภาพที่เกี่ยวเนื่องกับพาดหัวนี้อยู่ด้านบนสุดขวามือเลยนะคะใช้คำว่าน้ำตาร่วงแพทณปภาดาราสาวถึงขั้นหลั่งน้ำตาเลยนะคะระหว่างที่อุ้มลูกชายมารอรับเบนซ์เรซซิ่งนะคะแต่ว่าศาลไม่ให้ประกันตัวประเด็นรองด้านบนเลยค่ะบิ๊กตู่แจงสี่คำถามร้อนโต้ลากยาวแล้วก็มีบิ๊กป้อมมาแล้วชูสองนิ้วประชาธิปัตย์เมินโมเดลสี่พรรค แล้วก็มีโพลหนุนตำรวจไปสังกัดกระทรวงยุติธรรมด้วยนะคะน่าสนใจในหลายประเด็นที่เกี่ยวกับพาดหัวรองในเช้าวันนี้นอกจากนั้นเหมือนกันกับไทยรัฐเลยนะคะผู้กำกับหนังลวงขืนใจสองเด็กสาวมีภาพประกอบด้วยถัดมาเลยค่ะทหารสอบห้าสิบผู้ต้องสงสัยก็คือในเรื่องของเหตุระเบิดที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าป้อมไม่กังวลบึ้มห้องวงสุวรรณนะคะ เดี๋ยวมาดูในรายละเอียดนอกจากนั้นก็มีแปะอุบมือระเบิด ด้านล่างเลยค่ะก็เป็นความคืบหน้าสำหรับทีมฆ่าหันศพนะคะสาวคาราโอเกะน้องแอมจับได้ไปเป็นที่เรียบร้อยค่ะมีสองสาวทีมฆ่าหันแอมปมแก๊งยาแค้นไปแจ้งข้อมูลกับตำรวจนะคะมีภาพประกอบด้วยที่ตำรวจภาคสี่แล้วก็ตมประสานทางการเมียนมาขอรับตัวนะคะนางสาวปิยนุชหรือเปรี้ยวแล้วก็นางสาวกวิตาหรือเอิ้นนะคะที่เป็นสองผู้ต้องหาสาวคดีฆ่าหันศพน้องแอมกลับมาดำเนินคดีที่จังหวัดขอนแก่นแล้วซ้ายมือเป็นความเคลื่อนไหวของบิ๊กตู่เมื่อวานนี้นะคะลุยตรวจน้ำท่วมกรุงสั่งสร้างเพิ่มโรงสูบน้ำมีภาพประกอบด้วยที่ลงพื้นที่ไปนะคะฟังบรรยายสรุปแผนบริหารจัดการน้ำกรุงเทพมหานครพร้อมกับตรวจสถานีสูบน้ำพระโขนงก็เตรียมรับสถานการณ์น้ำท่วมนะคะฝนมาแล้วแล้วก็ภาพที่ไม่มีพาดหัวคุณจ๊ะ Siam นักร้องสาวชื่อดังเข้าแจ้งความที่สภ.บางบัวทองจังหวัดนนทบุรีนะคะที่ถูกชายอ้างว่าเป็นแฟนคลับบุกเข้าไปถึงบ้านพักกลางดึกเลยนะคะทำให้หวาดกลัวว่าจะเกิดอันตรายก็เลยไปแจ้งความไว้ทั้งหมดนี้คือภาพรวมของข่าวสดค่ะ
หน้าหนึ่ง Daily News ค่ะสำหรับเช้าวันนี้นะคะพาดหัวใหญ่เป็นกรณีคุณเบนซ์เลสซิ่งนะคะที่วืดประกันไปเมื่อวานเช่นเดียวกันค่ะแล้วก็มีภาพใหญ่ก็ยังคงเป็นภาพของคุณเบนซ์เรสซิ่งนะคะแล้วก็มีภาพเล็กคือคุณแพทเนี่ยอุ้มลูกน้อยยืนให้กำลังใจสามีอยู่นั่นเองค่ะ ประเด็นรองนะคะขอมาต่อกันที่ในส่วนของด้านบนค่ะก็อย่างเช่นหนังสือพิมพ์ไทยรัฐเมื่อสักครู่เลยนะคะจับผู้กำกับหนังหื่นลวง fitting ขยี้ยับสองโจสาวสิบห้า สิบหกนั่นเองค่ะนี่ขนาดว่าแม่ไปเฝ้าอย่างที่บอกไปก็เหตุการณ์ที่คุณคุณธิดาได้เล่านะคะ นอกเหนือจากนั้นค่ะ มาต่อกันนะคะที่ ประเด็นด้านล่างค่ะมีชัยเชียร์สิคำถามประชาชนมีส่วนร่วมว่าแบบนั้นแล้วก็มีเรื่องนายกด้วยบอกว่าฉุน สื่อฉุนสื่อเนี่ยนะคะแล้วก็บอกว่าจะงดพูดสามสัปดาห์ด้วยส่วนภาพก็พลเอกประยุทธ์มาตรวจน้ำท่วมนะคะก็มาที่สถานีสูบน้ำพระโขนงนั่นเองค่ะส่วนในเรื่องของระเบิดโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าบอกว่าชักอลเวงจากทิพย์เกล้ารู้ตัวศรีวราโต้ไม่จริงอ่ะเดี๋ยวลงรายละเอียดกันนะคะว่าอย่างไรกัน นอกเหนือจากนั้นค่ะภาพที่เห็นอยู่นะคะคุณจ๊ะ Siam ก็เช่นเดียวกันก็ไปเจอหนุ่มโรคจิตบุกกดกริ่งที่บ้านพักเลยทีเดียวส่วนหนึ่งภาพด้านล่างก็เป็นการจับ ผัวเมียนะคะแล้วก็ยึดของกลางมียาบ้ายาไอซ์กัญชาอัดแท่งอาวุธปืนเครื่องกระสุนครบเลยที่จังหวัดปทุมธานีก็เป็นแก๊งค้ายานั่นเองค่ะส่วนกรณีของพระเอกโดมปกรณ์ลำวันนี้ก็มีด้วยขึ้นหน้าหนึ่งนะคะบอกว่าโล่งค่ะ ดี เอส ไอ บอกเลยว่ารถหรูเนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องกับรถที่ถูกโจรกรรมนั่นเองนะคะ นอกเหนือจากนั้นค่ะ สุดท้ายนะคะกรอบเลขใต้คำว่า Daily News นะคะพิมพ์สี่เล่มหนังสือแจกพระราชพิธีสำนักวรรณกรรมและประวัติศาสตร์กรมศิลปากรจัดทำหนังสือที่ระลึกงานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพค่ะนี่คือภาพรวม Daily News ค่ะ
มติชนวันนี้ค่ะประเด็นพาดหัวใหญ่ก็ว่าด้วยเรื่องสี่คำถามนะคะ มหาดไทยรับลูกเรียกผู้ว่าทั่วประเทศถกสองมิถุนายนบิ๊กตู่ลุยถามสี่ข้อเดือดอีกฝ่ายดิสเครดิตนะคะขอฟังเสียงประชาชนตัวจริง แล้วก็ลั่นยังต้องจัดเลือกตั้งมีชัยหนุนชี้ทำตามรัฐธรรมนูญสปทผ่านฉลุยแผนยี่สิบปีหกสิบปชปนัดโชว์อุ้มมาร์กนะคะเห็นมีข่าวว่ากปปสคิดลาออกจากพรรคเดี๋ยวได้ดูรายละเอียดว่าใครนะคะประเด็นพาดหัวรองว่าด้วยเรื่องเหตุระเบิดค่ะบึ้มห้องวงสุวรรณไร้นัยยะป้อมไม่กังวลสอบอีกล็อต สี่สิบถึงห้าสิบ คนนะคะตำรวจสแกนซ้ำที่เกิดเหตุแปะยันรู้ตัวมือวางระเบิดมีภาพประกอบที่พลเอกประวิตรค่ะ ยิ้มแล้วก็ชูสองนิ้วนะคะภายหลังจากที่เป็นประธานการประชุมสภากลาโหมแล้วก็ยืนยันว่ายังสบายดี และก็ในกรณีที่หยุดพักรักษาสุขภาพในช่วง สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด พฤษภาคมที่ผ่านมานะคะก็บอกนักข่าวไป มีประเด็นเรื่องการ ฆ่าหันศพสาวคาราโอเกะที่ขอนแก่นนะคะแฉสามสาวแล้วก็หนึ่งหนุ่มฆ่าหันศพแค้นแอมนะคะที่ไปแจ้งตำรวจจับในกรณีค้ายาบ้านะคะแล้วก็มีกรอบค่ะชงครม.ตั้ง Thailand Fund คลังดันเก็บภาษีลาภลอย ห้าเปอร์เซ็นต์ เออนี่ลาภลอยโดน ห้าเปอร์เซ็นต์ นะจ๊ะไม่ใช่ว่าคุณโชคดีมีที่ใกล้ที่เขาพัฒนาเศรษฐกิจเสร็จปุ๊บเนี่ยคุณจะหวานหมูอยู่คนเดียวเขาเก็บภาษีเพิ่มนะคะ
ไม่ตรงกับที่สนชกับสปทเคยเสนอเลยนี่ตอนนั้นน่ะที่เสนอแวตไปด้วยอ่ะ
ถูกค่ะ ถูกต้องค่ะนี่แหละค่ะนะคะเศรษฐกิจเราดีมีประเด็นเคาะห้าสิบล้านผุดโรงสูบเพิ่มเร่งระบายน้ำป้องท่วมกรุงนะคะมีภาพที่นายกลงพื้นที่พร้อมกับผู้ว่ากทมเมื่อวานนี้โอ้โหโคตรเท่เลยนะคะนี่นะเดินอาดอาดนะคะแล้วก็มีกรอบเล็กค่ะด้านล่างติดกับคุณเบนเลสซิ่งนะคะ
เออ
ดี เอส ไอ ลุยเช็คต่อโชว์รูมจัดจำหน่ายรถโดมก็ยังถูกอายัดอยู่ว่าด้วยเรื่องของการเลี่ยงภาษีนำเข้ารถหรูนั่นเองนะคะส่วนติดกันเลยค่ะก็เป็นภาพของคุณเบนเลสซิ่งแล้วก็นายสรรเสริญรัศานนท์นะคะผู้ต้องหาในคดีความสนับสนุนช่วยเหลือผู้กระทำผิดเกี่ยวกับยาเสพติดถูกนำตัวไปคุมขังที่ทัณฑสถานบำบัดพิเศษกลางหลังจากที่ศาลไม่ให้กับประกันตัวเพราะว่าอัตราโทษสูงถึงประหารชีวิตนะคะแล้วก็มีกรอบเล็กที่คุณแพทณปภาอุ้มลูกไปให้กำลังใจด้วยสีหน้าที่เศร้าสร้อยนะคะนี่คือมติชนค่ะ
Post Today เช้านี้นะคะ ประเด็นใหญ่บอกว่าค่าบาทแข็งเกินคาดค่ะ หลุด สามสิบสี่ บาทต่อเหรียญสหรัฐนะคะ แบงก์ชาติเตรียมสกัดเงินร้อน เอกชนตบเท้าให้ช่วยด่วน มีกราฟิกให้ได้ดูกันด้วยนะคะสำหรับการเปลี่ยนแปลงค่าเงิน หลังประชุมกนง ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก พฤษภาคมที่ผ่านมา ประเด็นรองค่ะ คลังลั่นเศรษฐกิจดีจริง เออ กลัวไม่รู้ว่าเศรษฐกิจดีต้องออกมาประกาศนะคะ คลังยันค่ะ เศรษฐกิจดีจริงส่งออกฟื้นถาวร แต่ภาษีมูลค่าเพิ่มเก็บได้น้อย เจอค้าออนไลน์แย่งตลาดนะคะ ถัดมาค่ะ ตั้งธงจัดเก็บภาษีที่ดิน แนวรถไฟฟ้าอัตรา ห้าเปอร์เซ็นต์ รัฐค่ะ ตั้งเป้ารีดภาษีบ้านแล้วก็ที่ดินแนวรถไฟฟ้า ห้าเปอร์เซ็นต์ ซื้อขายระยะ สองถึงสาม กิโลเมตรก็โดนนะจ๊ะเออ
อ่า
นี่ เก็บเก็บกันเข้าไป
จ้า
ทั้งลาภลอยภาษีบ้านภาษีที่ดินเอาให้หมดนะคะ
อย่างนี้แสดงว่าคอนโดต้องขึ้นด้วยถูกไหม
น่าจะเป็นแบบนั้น
ใครที่มีคอนโดติดรถไฟฟ้าอะไรแบบ
ใช่ ซึ่งปกติราคาก็สูงอยู่แล้ว
อ่ะ
ก็จะสูงขึ้นไปอีกนะคะ นี่คือ Post Today ค่ะ
ผู้จัดการรายวันในเช้าวันนี้นะคะ พาดหัวก็น่าสนใจแล้วก็ใช้คำได้เข้าใจง่ายเลย บิ๊กปูงัดบิ๊กแปะ ข้อมูลบึ้มโรงพยาบาลไปคนละทางนะคะ ใช่แล้วโอ้บิ๊กปูนี่ก็บอกว่า ยังระบุตัวคนร้ายไม่ได้ มีแค่ผู้ต้องสงสัยหลักฐานเนี่ยยังไม่มากพอจะออกหมายจับได้ แต่บิ๊กแป๊ะนี่พูดเลยบอกว่ารู้ตัวมือบึ้มแล้วด้วย ไม่ใช่ขี่ช้างจับตั๊กแตนนะ แต่เป็นการขี่ช้างจับช้างรายวันในเช้าวันนี้นะคะพาดหัว
ได้ รายงานพิเศษหนังสือพิมพ์ฉบับหนึ่ง เหตุระเบิดห้องวงสุวรรณเดิมพันเก้าอี้ผบตร
อืม อ๋อ ก็เดี๋ยวมาดูกัน
เนี่ยบิ๊กปูบอก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอง
ใช่
มาจากไหนหรอได้ตัวคนร้ายแล้ว
เอ อ แต่ผบตรนี่โหผม
แล้วบิ๊กปูนี่ว่าที่นะเนี่ยว่าที่เขาจับตาอยู่
อ๋อเหรอ
อืม
อ่ะรักษาเก้าอี้กัน
นี่ซึ่งศรีวราบอกเลยนะว่าต่อให้เดินมาสารภาพผิดก็ยังไม่กล้าจับกุมกันเลยเพราะว่าหลักฐานมันไม่พอ
นี่
จ้า
โอ้โห
นะสนุกอะอ่ะ
เออ
ค่ะ
เดี๋ยวได้ดูกันนะคะประเด็นรองอยู่ด้านบนค่ะวัฒนธรรมทำหนังสือที่ระลึกเชิญเก้ากวีประพันธ์แจกงานถวายพระเพลิงรอเก้าถัดมาเลยก็กรณีของคุณเบนเลสซิ่งนอนคุกนะคะมีภาพประกอบด้วยด้านล่างเลยจ่อฟันบิ๊กกรมศุลกากรมุบมิบคืนภาษีรถหรูนะคะก็สืบเนื่องมาจากที่ ดี เอส ไอ ไปตรวจสอบรถที่ไม่ได้เสียภาษีนี่แหละค่ะแล้วก็คุณโดมก็มีส่วนเกี่ยวข้องด้วยแต่สุดท้ายคุณโดมเนี่ยรอดไปเพราะว่ารถเนี่ยคนละคันกันกับที่โจรกรรมมาจากอังกฤษนี่นะคะจากนั้นเองก็เตรียมที่จะเรียกสตงนี่นะคะสตงจ่อเอาผิดเจ้าหน้าที่กรมศุลกากรสตงเรียกนะคะเจ้าหน้าที่กรมศุลเนี่ยเก้าคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องบอกว่ามีระดับอันรองอธิบดีด้วยหลังจากมุบมิบคืนภาษีให้กับบริษัทจูบิลลี่ ไลน์และนิชคาเกือบยี่สิบล้านโอ้โหน่าสนใจนะคะจ่อฟันบิ๊กกรมศุลมุบมิบคืนภาษีรถหรูด้านบนก็เป็นความคืบหน้ากรณีข้าวสาวโอเกะฆ่าสาวโอเกะก็มีเหมือนกันนะคะมีภาพประกอบด้วยสำหรับสองสาวโหดที่ฆ่าหันศพน้องแอมซ้ายมือค่ะบิ๊กตู่อ้อนคนไทยตอบสี่ข้อถามได้ว่าถ้าไม่อยู่เนี่ยจะร้องให้ใครช่วย โถนะคะขวามือก็ใช้คำว่าสู้ไปนะบิ๊กป้อมนะคะสำหรับการปรากฏตัวหลังจากที่ผ่าตัดใหญ่เมื่อวานนี้ทั้งหมดนี้คือภาพรวมของผู้จัดการรายวันค่ะ
หน้าหนึ่งแนวหน้าค่ะเช้าวันนี้นะคะพาดหัวใหญ่ค่ะรู้ตัวมือบึ้มโรงพยาบาลพระมงกุฎจ่อหมายจับผบตรลั่นต้องขี่ช้างจับช้างนั่นเองนะคะ ก็ เนื้อหาหลักใหญ่ใจความเหมือนกันทุกฉบับเลยเดี๋ยววันนี้มาลงรายละเอียดกันค่ะประเด็นรองนะคะมาต่อกันที่ด้านการเมืองทำความเสียหายบิ๊กตู่อัดกลับนักการเมืองเดินสายดิสเครดิตรัฐบาลชี้มีปัญหาไม่อยู่ใครจะช่วยนะคะอ่ะเดี๋ยวลงรายละเอียดเช่นเดียวกันนะคะแล้วก็รวมไปถึงประชาธิปัตย์กับกปปสด้วยที่ว่าซดเกาเหลาเนี่ยนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเข้ามาครอบงำชี้นำพรรคอะไรต่างๆที่เขาว่า ส่วนด้านล่างก็เป็นคุณเบนซ์เรซซิ่งนอนคุกวืดประกันนั่นเองนะคะมีภาพประกอบกันอยู่ด้วยค่ะนอกเหนือจากนั้นนะคะก็มีภาพของพลเอกประวิตรยิ้มสู้กับการกลับมาทำงานพลเอกประยุทธ์ไปตรวจน้ำลงพื้นที่นะคะแล้วก็การเตือนไซโคลนโมราถล่มเมียนมา กระทบไทยค่ะเสี่ยงเกิดน้ำท่วมฉับพลันหลายจังหวัดยังอ่วมหนักนาข้าวพิจิตรจมบาดาลนะคะนี่ก็ว่าด้วยฝนฟ้าอากาศนอกเหนือจากนั้นมีในส่วนของจี้สอบเก้าเจ้าหน้าที่ศุลกากร เอื้อบริษัทนำเข้ารถหรูพระเอกโดมพ้นภัยก็ว่าด้วยรถที่รถหรูที่นำมาขายนะคะสองกรณีด้วยกันค่ะแล้วก็การแจ้งจับผู้กำกับหนังหื่นหลอกลวงละเมิดสาวนะคะที่ล่อลวงไป fitting ก็มีด้วยเหมือนกัน ประเด็นต่างประเทศมีเป็นกรอบเล็กนะคะด้านล่างขวาบอกโสมแดงห้าวไม่เลิกทดลองยิงขีปนาวุธอีกครั้งที่สาม รอบสามสัปดาห์ญี่ปุ่นโร่ร้องประท้วงนี่คือภาพรวมแนวหน้าค่ะ
คมชัดลึกวันนี้ค่ะ ประเด็นพาดหัวใหญ่นะคะ ก็ว่าด้วยเรื่องของคุณเบนซ์เลสซิ่งที่นอนคุกนะคะพร้อมภาพประกอบ ในคมชัดลึกนี่เห็นแววตาเศร้าโศกของคุณแพทณปภาได้ชัดที่สุดนะคะ ส่วนประเด็นพาดหัวรองค่ะ คืบหน้าระเบิดที่พระมงกุฎนะคะจากทิพยันรู้ตัวมือวางระเบิดศิวรามเมินคดีคืบแค่ยี่สิบนะคะบิ๊กตู่ฉะนักการเมืองก็ว่าด้วยคำถามสี่ข้อมีภาพที่นายกนะคะลงพื้นที่กทมเมื่อวานนี้สอบเพื่อที่จะดูการระบายน้ำท่วม บทความวันนี้มีที่น่าสนใจค่ะที่หน้าสอง คนนี้ใช่เลยเทพไทยเสนพงศ์พี่มาร์คขาดไม่ได้นะคะเจ้าชายสายฟ้านั่นเองนะคะนี่คือหน้าหนึ่งคมชัดลึกค่ะ
อิสรภาพแห่งความคิดไทยโพสต์ในเช้านี้นะคะประเด็นพาดหัวใหญ่สวนหมัดนักเลือกตั้งค่ะบิ๊กตู่ลั่นถูกโจมตีทุกวันถามกลับบ้างอ่ะก็เพื่อปฏิรูปไงเพื่อเร่งปฏิรูปนะคะถัดมาเป็นเรื่องของเฟดที่ขึ้นดอกเบี้ยนะคะไม่หวั่นบาทแข็งคลังโว จี ดี พี ฉลุยนะคะก็คล้ายกับของทาง Post Today ถัดลงมาค่ะป้อมชูสองนิ้วยังไหวขอเวลาสอบบึ้มแล้วก็มีภาพให้ได้เห็นกันด้วยนะคะสำหรับภาพที่พลเอกประวิตรชูสองนิ้วยืนยันว่ายังทำงานไหวนะคะ ถัดมาค่ะนายพลจอจานอ้างชื่อประวิตรหัวโซล่าฟาร์มนี่ไงถูกอ้างอีกแล้วน่าสงสารจริงๆอุตส่าห์ป่วยๆอยู่เพิ่งกลับมาโดนอ้างชื่อซะแล้วนะคะถัดลงมาค่ะหนุนผุดเมืองใหม่แก้น้ำท่วมนะคะก็เป็นกรณีที่นายกควงผู้ว่ากทมแล้วก็แม่ทัพภาคหนึ่งไปตรวจสถานีสูบน้ำพระโขนงนั่นเองลงมาอีกค่ะคืบหน้าหนังสือร้อยกรองเก้ากวีแต่งเก้าพระราชดำรัสนะคะก็เหมือนกับของทางไทยรัฐนี่คือไทยโพสต์ค่ะ
พักกันครู่เดียวค่ะช่วงหน้ากลับมาติดตามรายละเอียดข่าวกันค่ะ